โค้ชเชานะครับ แล้วก็ครูพี่เดียนะครับ
ค่ะ
ได้มาเยี่ยมที่นี่ครับ Hero Pom Thailand นะครับ แล้วก็พาใครมาด้วยเนี่ย
ปังปอนเด็กที่เกิดจากที่นี่นั่นเอง แล้วก็อยู่เป็นลูกศิษย์โค้ชเชา
อืม ใช่ เป็นลูกศิษย์ของโค้ชเชานะครับ อยู่มาเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสพาน้องปัมปอนเนี่ยมาเยี่ยมบ้านเกิดด้วย เออ ตื่นเต้นยัง ตื่นเต้นยัง ก็ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยมีน้องปอมน่ารักน่ารักขนาดไหนนะครับ แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งด้วย หล่อมากนะครับ เขาชื่อคุณ
คุณอะค่ะ
อ่าคุณอะนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณอะแล้วก็น้องปังปอนนะครับ เป็นคนพาทัวร์นะครับ ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง เน่ได้มาเจอน้องหมาน่ารักน่ารักด้วยทุกคน พร้อมแล้วปะไปคุณอะมาแล้วคร
ครัั
บนี่นะฮะก็เดี๋ยวโค้ชเชามีคำถามเยอะมากเลยนะครับ
บผมมาแล้ว ได้
วันนี้ก็ผมได้พาปังปอนมาเยี่ยม
โอเค
มาเที่ยวที่นี่ที่บ้านเกิดของเขานะครับ
ครับ
ก็ถือโอกาสนี้อยากจะให้คุณอาพาทัวร์หน่อยว่าเอ้ยน้องหมามีนิสัยเป็นไงอะไรต่างๆบาๆแล้วครับ
ครับ อา
เดี๋ยวเริ่มจากคำถามแรกง่ายๆก่อนเลยละกันเนาะน้องปอมมีนิสัยยังไงครับ
โอเค ได้ครับ อานิสัยของน้องปอมเนี่ย จริง ๆ ต้องบอกก่อนว่าปอมเป็นสุนัขที่ฉลาดมากนะครับ
อืมอืมอืม
หลายคนอาจจะเห็นว่าเขาเป็นสุนัขที่ขี้โวยวาย หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ
อืม
แล้วเนี่ยโคตรฉลาดเลย คือเหตุผลที่น้องแบบเอาแต่ใจขี้โวยวายอาจจะเกิดจาก
ครับ
เบสิก การฝึกเบื้องต้นที่แบบว่า โอเค เรา เราไปเลี้ยงแล้วเราตามใจเขาเยอะเกินไป
อืม
มันก็ทำให้เขาแบบว่าเอาแต่ใจ เห่าโวยวายไม่เคยเข้าสังคม
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดขึ้นได้ที่ทำให้แบบว่า
จริง
น้องเห่าน้องเรียก อย่างที่บอกไปครับ ด้วยความฉลาดของเขาอะ เขาจะจำอะไรได้เร็วมาก อย่างเช่น ถ้าเราป้อนข้อมูลผิด ๆ สมมุติว่าเราตามใจเขาในสิ่งที่ไม่ควรทำอะ
ครับ
เขาก็จะจำว่านี่คือสิ่งที่เขาควรที่จะทำ
อ่า เดี๋ยวให้คุณอะเล่าให้ฟังดีกว่าว่าโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ
ครับ อืม มีนา
เดือนมีนานะครับ
ใช
มีโป่รโมชั่นอะไรครับ
แน่นอนครับผม เนื่องจากว่าปัญหาที่พูดมาเมื่อกี้เนาะมันเป็นปัญหาสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่ค่อนข้างกังวล
อืม
เฮ้ย เราใจก็อยากเลี้ยงหมาแต่ปัญหาก็ยังกังวล
ครับ
วันนี้ก็เลยตัดจบปัญหา
ครับ
นั่นก็คือนะครับ ใครท่านใดที่รับน้องตั้งแต่นะครับผม
อืมอืม
ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเอ่อ
ครับ
ทั้งเดือนเลยนะครับ มีนาคมนี้นะครับ
อ่า
ทั้งเดือนเลย คุณจะได้ gift voucher จาก Hero Pom นะครับผม
ครับ
ซึ่งเป็น gift voucher เนี่ยสำหรับ เอ่อ เป็นคอร์สแบบฝึกน้องๆนะครับ กับโค้ชเชาแบบ
อ่านะครับ
วี ไอพีตัวต่อตัวนะอยากถามอะไรถามเลยได้แบบ
นะครับ ถามอะไรถามได้เลย
เยอะมาก แล้วก็สำหรับต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าไม่สะดวกมา
อืมอืม
เอ่อ ใน gift voucher เนี้ยก็ยังมีคอร์สออนไลน์ให้ด้วย
อ่า
แต่นอกจากนั้นถ้าแบบเรียนแล้วติดใจก็ค่อยไปคุยกับโค้ชเชาได้
ใช
เพราะว่านี่มีหลายแบบว่าหลาย
่
หลายโปรแกรมเหมือนกันที่จะแบบว่าไว้ train น้องเนาะ
หลายโปรแกรมเลยครับ แบบเพื่อตอบสนองความต้องการของเราว่าเอ้ยเราอยากจะเรียนแบบไหนโค้ชเชามีหลากหลายรูปแบบให้บริ่การนะครับ
อืม ใช
ตั้งแต่มาส่งฝึกก็มีส่งน้องหมามาฝึกที่บ้านโค้ชเชาได้เลยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะน้องที่ยังเป็นลูกหมาอยู่ ลูกหมาอยู่เนี่ยเป็นผ้าขาวโค้ชเชาก็จะแบบแต่งแต้มสีสันบนผ้าขาวให้เป็นน้องหมาที่มุ้งมิ้งน่ารักเลี้ยงง่าย
อืม อืม แต่ทีเนี้ย
อืม
คืออาค่อนข้างสบายใจด้วยเพราะว่าอย่างลูกค้าของเราอ่ะก็มีไปใช้บริการมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เราเห็นแบบคุณภาพที่ออกมา
อืม อ่า
เออเหมือนเหมือนเราส่งลูกไปเรียนโรงเรียนที่แบบดีอ่ะแล้วออกมาเป็นอะไรนะ
ครับ
เป็นแบบว่าสภาพแวดล้อมที่ดีต่อประเทศชาติอะไรประมาณนั้น feeling นั้นเลย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูตัวอย่างเดี๋ยวให้ไปดูตัวอย่างนะครับเราถ่ายไว้แล้ว
อ่าจริงๆเพราะว่าเด็กดื้อในวันนั้นกลายมาเป็นเด็กดีในวันนี้มีอยู่จริงนะครับ
นะ ครับ ซึ่งน้องคนนั้นคือน้องปังปอนอ่า
ปังปอนผ่านมือโค้ชเชามาแล้วแล้วโอ้โหกลายเป็นน้องหมาที่แบบ
อืม
คือโครงสร้าง body หน้าตาหล่ออยู่แล้ว
อืม
แต่ไปปรับบุคลิกภาพเหมือนคนเลยให้แบบน้องมีแบบนิสัยความแบบโอ้โห
ครับ
คนเห็นก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยหล่อทั้งรูปร่างหล่อทั้งนิสัยมีอยู่จริงนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่ได้คุณครูหรือโค้ชที่ดีที่แบบไปตรงจุดถูกจุดนะเอามองว่าเอ่อได้ได้เห็นแล้วว่าผลงานออกมาเป็นยังไงอุ้ยปิดจบทุกปัญหาจริงๆ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วก็คือฝั่งเนี้ยก็สบายใจ
อ่า
ฝั่งลูกค้าก็สบายใจที่จะแบบว่าให้น้องๆได้เรียนรู้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจอันนี้ confirm by Hero Pom ไปได้เลยนะ
ได้เลยครับก็อยากเจอน้องๆแล้วนะครับอยากได้แล้วอืมอยากเลี้ยงน้องๆแล้ว
ใช่ อยากมีลูกศิษย์แล้วอยากมีลูกศิษย์เพิ่มแล้ว
อยากมีลูกศิษย์เพิ่ม
เพราะฉะนั้นลูกๆของ
นะฮะ
Hero Pom ของเรา ก็จะได้ไปแบบว่าเจอโค้ชที่แบบมืออาชีพเชื่อโค้ชได้ครับใช่ไหมลูก
โอเคนะฮะ และนี่ก็คือที่ฟาร์มฮีโร่ปอมนะครับก็ทุกคนก็จะได้รับความรู้ไปเต็มๆกันแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะเลี้ยงปอมก็สามารถติดต่อมาได้ที่ไหนครับ
ทักช่องทางหลังบ้านเราได้นะครับ ไลน์ at sign hero pom นะครับ
อ่า
หรือถ้าอยากจะนัดมาชมตัวจริงเนี่ยก็นัดได้ล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงฟาร์มอยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับ ก็มาอยู่บรรยากาศแบบนี้ได้เลย ได้เจอน้องๆเยอะแน่นอนครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวโค้ชเชาฝากขนมไว้ให้
ว้าวนี่เป็นแซลมอนนะแอบเห็นแล้วแอบเห็นแล้ว
นะครับนี่นะครับ ให้ไปหลายกล่องเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากหนังสือไว้ให้ด้วยละกันเวลาที่
ขอบคุณมากครับ
ทุกคนมาดูปอมที่นี่นะครับก็จะได้นั่งอ่านหนังสือเพลินๆนะครับเปิดอ่านได้เลยเพลินๆนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับฮีโร่ปอมโค้ชเชาคุกพีเดียไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ครับ นี่ บ๊ายบาย